สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้ามากินข้าวนำเพชรจ้ามื้อนี้เพชรแกงพะแนงเพชรเฮ็ดเอง แล้วก็ผัดบักเขือยาว ใส่หมูสับ ดักแด้ ผัดวุ้นเส้นเพชรเฮ็ดเองเด้อจ้ากับข้าวมื้อนี้ เพราะว่า มีเวลาก็เลยเฮ็ดกับข้าว
สวัสดีครับยายอายทุกคนมา กินข้าวนำกันครับ แซ่บๆนำกัน แกงพะแนง ฝีมือแพรวา น่าสิเฮ็ดขายครับผม เฮ็ดขายก็พอได้อยู่เด้ถุงละ10 บาท
ป๊าด
คุ้มค่าหมูบ่ล่ะติ
ขาดทุนพอดี
ลมแฮง
เริ่มหนาวอีก
เริ่มหนาวแล้ว
เดือนเมษาคือเดือนหยังบุ จากบ่เคยหนาวก็หนาวเนาะเดือนเมษาพี่น้อง เบิ่งเบิ่งสิ
น่ากิน ไม่กินข้าว
โอ้ยชื่นใจ ใจ กินไหมอ่ะ เอาไหนคะ
เอายัง
เอาหยัง
เอาข้าวเอาข้าวเอาแดะดักแดะ
เอาแด่บ่
กินข้าวไปแล้วพี่น้อง
แม่
เออหัวแม่
แม่
เฮ้ยกลัวกลัวกลัวพ่อกลัว มัน
นั่งลงค่ะ
เอาผม เอาเซ็นเซ็นเอาบ่
ไปใส่
หาพิมพ์มาให้ ลง
นอนยังไง
ผู้จะคว่ำขนาดพี่น้อง
ลงรถมาได้ ขี่ไก่ อยู่หม่องพวกพี่น้องเอาไม้ฟอยเอาไม้กวาด
ไม่ถามหาไม่กวาดกวาดว่าซั่น
กวาดนั่น
ตาหน่อยตาหน่อยก็นึกว่าสิแกสิเอาไปเล่น
พ่อกับว่าแต่ลูกสิเอาไปหยัง
เอายัง มา
ลูกเอาไปกวาดขี้ไก่
ไป พ่อพาไป
กวาดจนว่าเกลี้ยง
จ้ะเพิ่ม เอ็ม
ถามหาไม้กวาดนำพ่อกวาดกวาด
ให้หน่อยกินข้าวข้าวเดียว
พ่อก็นึกว่าแต่ลูกที่ เอาไปหยัง เอาไม้กวาดให้ลูก ลูกถือได้ลูกย่างไปกวาดขี้ไก่
โอ้ยอยากนอน อยากนอนนี่ล่ะอยากนอน
เริ่มรู้จักความแล้วนะเนี่ย
ตกเด้อ
สิเป็นคนมักความสะอาดอยู่เดะนี่ เนาะพ่อเนาะ เพราะเวลากินหยังติดมือเพิ่นก็สิไปล้าง
ไปล้างเอง
กินหยังติดมืออิหยังติดตีนจั่งซี้ คันย่างไปเห็นขี้ไก่อยู่ไส <coughs> กวาด ตักน้ำไปล้าง แต่ว่าไก่ขันบ่ได้ ย้าน มื้อวานยืนสะอื้น ร้องไห้ ย้านไก่ขัน เด็กน้อยก็มีพัฒนาการไปเรื่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พัฒนาการเพิ่นก็ตามวัยเพิ่นล่ะ เดี๋ยวจักหน่อย 4-5 ขวบนี่ก็เถียงแม่แล้ว <laughs>
<coughs> เอาคือไอ
สมัคร เถียงแม่เถียงพ่อ
วุ้นเส้น นี่เนี่ยก็กินได้เด้อ
กินข้าวแล้วบ่เด็กน้อย
ครับ
ย่างมานาสองมื้อแล้ว
ลุงใดขี่รถบ่ได้เด้อ ก็บ่ไกลย่างตรงมาเลย ต้องเจอน้ำทางมันโค้งไหม
นี่แล้วแหละปลัดมานี่ติ
นี่แหละ ออกจากหน้าพญาพมมาออกจากเฮียนเฮา
อืม อืม
ก็ตรงมากน้ำสา ก็ตรงมากเฮียน พอยังหาเฮียนพญาพมก็ตรงมานี่
เฮาขี่มันคืออ้อมซื่อๆเนาะ
ก็ติ๊กกี้ขวากับย่างเอาทุกอย่าง ย่างครับไป
ย่างมานาบ่
ย่างมันน่าเดียว
แม่พาย่างลัดมาติ
ย่างมาผู้เดียวเนี่ย
บ่
พ่อสาน้ำกันลงเล่นสาน้ำก่อน ฮ้อน อันฝนตกลงมาจังไงเขาเจ้าสอนหวกสอนหยังเนี่ยเอ้ยม่วน ของกินบ่อึด
เดี๋ยวนี้กล้าสอนอยู่บ่ล่ะ
แล้วบ่มีให้สอนหวกเหิกก็บ่มี แมงละงงละง่ำก็บ่มี ไป
ไม่เอิ้นไม้เด้อ
ไปหาเอี้ยเนี่ย
แม่จ๋าบ่ทันได้ออกมาติ กินข้าวแล้วบ่ลูก
กาลเวลาเปลี่ยน กาลเวลา มีแต่กาลเวลาล่ะ ทำให้ มันเปลี่ยนแปลง เอาไว้หันละ
ผู้ใดเอาไป
กาลเวลาพิสูจน์ม้า ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนก็จั่งว่า คนเฮาฮักกัน กะ ฮักกัน กาลเวลากะทำให้คนซังกันได้ ทำให้คน ฮักกันได้ ความหมายก็คือว่า เฮ็ดให้ซังกันเพราะหยังติพี่น้องอยู่นำกันโดนก็มีปากมีเสียงกัน พอ บ่เห็นหน้ากันก็คิดฮอดกันเดะ เจ้าว่าบ่เจ้าว่าคือข้อยบ่ แม่นบ่คิดฮอดเดะ
คิดฮอดข้อยบ่ คิดฮอดข้อยบ่
คิดฮอดอยู่
แข่งเถียงกันซุมื้อบ่
เขาเรียกว่ากาลเวลาทำให้ กาลเวลาเนี่ยก็ดีคือกัน ให้เราเรียนรู้นิสัยใจคอ สันดานธาตุแท้ ตอบบ่ม่วนสันดานมันนะ
เพชรกับตาหน่อย ย่องแย่งย่องแย่งกันซุมื้อเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าผิดกันเด้ แข่ง
บ่ลงรอย
ตาหน่อยแล้ว ตาหน่อยมักหยอก แค่ผัดบ่มักหยอก มันก็อยู่นำกันได้ ญ้อนหยัง
มันจะเนื้อแม่
ญ้อนความรัก
ข้อยบ่มักกินเนื้อข้อยมักกินมันๆ แค่ว่าบ่เฮ็ดพริกน้ำปลาแต่น้อยก็เลยเก็บบักพริกมากินกับ
ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ อยากได้ข่ามาขุดไปปลูกเด้อพี่น้อง งามคักเนาะพ่อเนาะ
จะขยายอยู่
ฝีมือตาหน่อยปลูก ผู้ใดอยากได้ก็ มาเอาผู้ใดอยู่ใกล้ๆหวา
แต่ว่าข้อยป่นบ่เป็นเด้ ป่น ป่นหน่อป่นหยังนั่น คือจั่งเขาเจ้าป่นไปขายเห็นไหมแต่หน่อยป่นบ่เป็นถ้าป่นเฮ็ดกินเฮ็ดอยากนี่ป่นได้อยู่หน่อสองหน่อ แต่ว่าถ้าป่นไปขายงามๆ เฮ็ดบ่เป็น สับหุ่นหมดนั่นล่ะ
เดี๋ยว มาพี่มาพี่
มาพี่
มานี่ตำไฟมาลูกมา
ไม่ ให้ยายขี่ ไม่ขี่
คืนแน่นี่คืน
พิมพ์ พิมพ์นั่งพิมพ์บ่มา
ทิพนั่งได้ไม่นั่งบ่ได้
กลับไปเอิ้นพิมพ์
<laughs> โหไหม
พิมพ์ขี่ไปเอิ้นพิมพ์มาให้ไปเอิ้นพิมพ์มาขี่บ่ให้ไม้ขี่
ไม่ขี่บ่ได้ไม่หนัก
ไปเอาไปพิมพ์
เอาไป
ไปไปพิมพ์ทีไป
ถือไปพิมพ์ขี่
ไป เอา
เอาข้าวต้ม เอาข้าวต้มไม่ลุงบ่
เจ๊คือเขาส่งไปแล้วค่ะ เอาไปให้แม่
ใส่เกลือใส่เกลือจังไปเลยน้ำ
ไปก่อนพี่น้อง
ใช่ ใส่เกลือใส่
สวัสดีครับ
มันมาใส่เกลือเพิ่นบ่ได้น้ำ